สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2 กันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้ เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้มาเร็วนะคะ มาเร็วอยากให้ทุกคนได้เห็นควายเยอะๆนะคะ มาเร็วได้เร็วจองเร็วนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ เรามาดูแม่ใหญ่กันนะคะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
142
142ใช่ไหมคะ อันนี้อะไรลูกสาวเหรอ
ลูกสาวครับ
ลูกสาวโอ้ยโตแล้ว
สวยสวย
ลูกสาวเขาก็มีจอมมีขวัญดูสิ มีตาแต้มแก้มจ้ำให้อีกดู สวยนะคะ เป็นสาวแล้ว แม่เขายังไงท้องไหมคะเนี่ย
แม่ท้อง7 เดือนกว่าแล้ว
7 เดือนกว่าแล้ว
ใกล้คลอด
ท้องพ่อไหนคะในคอก
พ่อคุมฝูง
พ่อคุมฝูงเขาใช่ไหม
ใหญ่อยู่พ่อก็แสนกว่าขายไป
เดี๋ยวขอดูนะ
ท้องใหญ่มาก
ให้ดูท้ายเขาหน่อยเนาะ ท้องใหญ่ตัวใหญ่แข้งขาใหญ่มากเลย142นะคะ
ใหญ่
โอ้โห
นี่35,000
นี่ก็จะคลอดละ อ่ะเปิดมาที่เท่าไหร่คะเนี่ย
75,000ครับต่อรองได้
75,000ต่อรองได้เนาะ
ส่งฟรี
เท่าไหร่คะ กิโลคะ
100 โล
100 โลนะ ใจปั๊มๆให้เลย 100 โล
ได้ 100 โล
100 โลนะคะ
100 โล
ให้ดูก้นดูตูดค่ะนะ7 เดือนเนาะท้อง7 เดือนละ
7 เดือนกว่าแล้วเจ๊
7 เดือนกว่า
มันจะมี8 เดือนเพราะว่ามันใหญ่แล้ว
7 เดือนกว่านะคะท้อง7 เดือนกว่านะ142นะ สูง142เอาไปลุ้นค่ะเอาไปลุ้นปีนี้เอาไปไม่กี่เดือนก็คลอด เลี้ยงอีก 4-5 เดือนก็ทับใหม่ได้อีก
ได้
แล้วก็แม่เขาสูงด้วยก็หาพ่อพันธุ์ดีๆใส่เนาะ ส่วนตัวนี้นะตัวลูกสาวเขาก็สวยนะ เนี่ยค่ะลูกสาวเขา
เราไป 75,000
75,000 ต่อรองได้นะคะทุกคนสนใจโทรมาเลยจ้า เบอร์โทรจ้า
081
081
037
037
4012
4012นะคะคุณหนุ่มนะคะสนใจโทรมาได้เลยนะ ใครมีตัวไหมแม่ลูกเพิ่งคลอด
ไม่มีแล้วเหลือแต่ลูกอย่างเดียวเจ๊
ฮะ
เหลือแต่ลูกตัวเมีย
นางน้อยเหรอ
นางน้อย10,000 กว่าบาท
นางน้อยหมื่นกว่าบาทเขาเห็นเขาถามหาอยู่นะ
เนี่ยเอา
ตัวนางน้อยเอาไปเลี้ยงทุนน้อยอ่ะ
ใช่อ่ะ ตัวละ13,500
ไหนตัวไหน
เนี่ยสามตัวนี่เลย
เออ หลายตัวเลยไหม
สามตัวครับสามตัว
สามตัวเลยเซตเขาเลย
ตัวเมียทั้งหมด
เซตนี้เลย
ไปครับเซ็ตนี้ไป
เซตนี้13,000
13,500แล้วเปิดใกล้ๆไม่ได้ส่งแล้วราคาเนี่ย
ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ
เนี่ย
ราคานี้ไม่รวมส่งนะถูกแล้ว
ใช่ครับใช่ครับถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเค เนี่ยไม่รวมส่งนะ
นี่เจ๊นี่ตัวนี้
นางน้อยนางน้อยเออเนี่ย
เนี่ยไล่กันไปกัน
ไล่เลี่ยกันนะคะ
เนี่ย
โอ้นางน้อยตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ย เซตนี้เลยสามตัวนะคะ13,500เซตนี้
13,500
อันนี้คือราคายกใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
แล้วแยกอ่ะ แยกก็บวกไปอีก
แยกก็ตัวละ15,000ละ
แยก15,000เนาะ อยากได้ถูกซื้อไปเลย ยกชุดเลย ตัวเมียทั้งนั้นเลย ตัวเมียนางน้อยนะ เลี้ยงอีกประมาณเท่าไหร่
โทรมาได้เลยครับรอโทรศัพท์เขาให้แล้วมีราคาให้แล้ว
ฮะ เออ โทรมาแล้วกัน โทรมายังไงก็
ต่อรองได้
ต่อรองได้อยู่แล้วคุณหนุ่มใจดี
ครับ
เสียหนุ่มใจดี โทรมาได้เลยนะคะ ไอตัวนี้ไม่รวมส่งเนาะ
ครับไม่รวมไม่รวม
เออ ไม่รวม ไม่รวม ตัวนี้ไม่รวม ถูกแล้วนะคะ โอเค ใครสนใจนางน้อยไปเลี้ยงนะคะ โทรมาได้เลยจ้า แต่นี้ให้แต่งาบพะงาบเนี่ยนะ
แล้วก็ตัวนู้น22,000นางนะครับนาง
นางใช่ไหมควายนาง เอาตัวนี้ไหมล่ะ
35,000แม่ลูก
แม่ลูก ดูแม่ลูกตัวนี้นะ
แม่มันก็ 130นะ
สูงเท่าไหร่130กว่าเด้อ
30กว่า
30กว่านะคะใหญ่
ลูกเป็นตัวผู้
ใหญ่มากเลย โอ้โห ค่อนข้างหนานะเนี่ย หนามาก ตัวเนี้ยหนามาก เป็นลูกตัวผู้นะคะ เป็นลูกตัวผู้นะ ลูกเพิ่งคลอดได้ 2 อาทิตย์เนาะ
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เลี้ยงอีกสักหน่อย2-3เดือนผสมใหม่ได้นะคะ เพราะว่ารูปร่างแม่เขาสมส่วนดีนะคะ
นี่
สวยดีสมส่วน เปิดมาเท่าไหร่กันเนี่ย
35,000
35,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้มีส่งฟรีไหม
ไม่รวมส่งไม่มีรวมไม่ส่ง
ไม่รวมเลย ตัวนี้ไม่รวมนะคะ ตัวนี้ไม่รวมนะ
ใกล้ๆส่งอยู่ที่ใกล้ๆได้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่บวก ใกล้ๆได้ 50โลใช่ไหม
50 โลได้เลย ครับผม
ถ้าไกลก็ว่ากันไปนะ
ว่ากันไป
บวกจาก50โลไปนะคะ ใครสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะ โทรมาได้เลยจ้า ไปดูตัวไหนนางน้อย
นางน้อยตัวนี้22,000สวย
แต่ว่านางน้อยนี่นะ
มันผูกเดียวกันเนี่ย
อ๋อ นางน้อยมีตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะ นางน้อยนี่2ปี น่าจะประมาณนั้นนะ ประมาณ2ปี นางน้อยเลี้ยงอีกเท่าไหร่6เดือน
ใช่
ผสมได้6เดือนผสมได้นะ
120กว่า
120 128ได้มั้งเนี่ย
ประมาณนั้นนะ27อะไรเนี่ย25ไม่ทำเนาะ
120 ไม่ได้25หรอก127ประมาณ127นะคะ นางก็มีโอกาสที่จะสูงเรื่อยๆนะคะ ควายนางเลี้ยงอีกประมาณนี่แหละ6เดือนนี่แหละ ได้ผสมนะคะ โอเค ตัวนี้เปิดเท่าไหร่กันเนี่ย
22,000ครับ
22,000ร้องไหมคะ
ครับรอ
ร้องนะ ส่งฟรีไหม ไม่มี มี 50 โล
ไม่ต่อรองก็ต้อง50 โลก็ได้ครับ
50 โลก็ได้ใจดีใจดีหน่อย <laughs> ใจดีใจดีหน่อย
50 โลก็ได้
50 โลเนาะ
โปรโมชั่นพิเศษไม่เป็นไร
โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น50 โลนะคะ22,000ต่อรองได้ ส่งฟรี50 โลนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะเดี๋ยวเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
หายาก
สูงประมาณ130นะคะตัวนี้
เจ๊เปิดดิ35,000
35,000เหรอท้องไหม
ครับ นี่
อ๋อกดเจอ มันเจ็บไหม
คอยแปลกของสวย
หาไม่ได้เจ๊หายาก
หายากใช่ไหม
อุ้มซับอุ้มซับ
โอเค ดูเขานางนะ
35,000
อ๋อ35,000นะคะ35,000 นะ
30 บวกเจ๊
30 30
จ๋า
นะ
เติมแก๊สขายควายตัวนี้มาเหรอ
35,000 นะคะท้องนิดนึงนะท้อง
ควายใครเนี่ย
ท้อง
อ่อน
รับประกันท้อง
พี่โลกเหรอ
ๆประกันท้อง
ล้วงได้ล้วงได้
ไป
อ๋อลองได้ลองได้
ล้วงได้
เลาะไปเร็วไป
ลองได้
ออกมาล้วงให้
เงินหาท้องไป
อ๋อล้วงให้ล้วงให้
ล้วงให้ออกเขาล้วงให้
คือประกันท้องแน่นอน
ประกันท้องครับประกันท้อง
ประกันท้องล้วงให้
ประกันท้อง ราคา35,000
35,000
ต่อรองได้
นิดหน่อย
นิดหน่อย แสดงว่าไม่รวมส่งเลย ส่งมีไหม
ส่งก็ต้องรวม
กิโลคะ
ต้องอันนี้เพิ่มเอา
ฮะ
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งเนาะให้ส่งไกลก็
ส่งฟรี100 โลครับเอ้ยโปรโมชั่นเลยส่งฟรี100 โล
โปรโมชั่น <laughs> โปรโมชั่น
เอาไว้ต่อผมเลยนะต้นเจ๊ต่อผมเลยนะโทรเบอร์เดียวกัน
<laughs> อ๋อเอาต่อเลยลงยาวเลยเบอร์โทรให้เดียวกัน
เปิดโทรเดียวกัน
ก็คือส่งฟรี100 โล ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ส่งฟรี100 โลเนาะ35,000ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะใครอยากได้แปลกๆแบบนี้นะคะโทรมาได้เลยนะคะเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ สนใจโทรมาเลยจ้า
รู้ละเขาเอาดีจังลม แล้วพ่อเขาได้หลายตังค์เลยรู้ละ
ไป จ้าเรามาดูตัวเผือกน้อยกันนะคะเผือกน้อยแม่ตัวไหนคะเนี่ย
แม่ทีนี้ครับ
แม่ตัวนี้เหรอ แม่ตัวนี้ แม่นี้130บวก ครับประมาณนั้นนะคะ เนี่ยนะเป็นลูกเผือกเนาะ เผือกผู้นะคะลูกเขาเป็นเผือกผู้นะ
สะอาดดี
หน้าตาดีจัง กี่เดือนคะเนี่ย
ประมาณ4 เดือนนี้
4 เดือนใช่ไหม อ้วนท้วนดีเนาะแข้งขาใหญ่ ตัวผู้ใหญ่นะคะลูกเขาตัวใหญ่นะ แม่ลูกเผือกนะเนี่ยแม่ลูกเผือก สูง130 132นะคะเป็นแม่ลูกเผือกตัวผู้นะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะตัวเนี้ย
41,500
41,500นะคะ 41,500ราคาร้องต่อรองได้นะคะ มีส่งไหมคะ รวมส่งไหมคะ
ส่งภายใน100 โลครับ
ส่งภายใน100 โลนะคะ
เกือบ100 โล
ลูกยังกินนมอยู่ป่ะคะเนี่ย
กินอยู่
กินอยู่เนาะ แสดงว่าท้องว่างอยู่ ท้องว่างอยู่ส่ง100 โลนะคะ 41,500นะคะทุกคน
ใจได้5,000เลย
ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ 41,500 เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยจ้า
063
063
114
114
6849
6849นะคะพ่อตั้มนะ วันนี้เราลงให้ก่อนนะคะ ลงให้ก่อนก็ ลงได้ก่อนเห็นก่อนนะคะ พรุ่งนี้ตลาดเปิดก็ <laughs> อาจจะหมดอีกแล้ว <laughs> ขนาดมาเช้ายังหมดเลย อันนี้เอาลงมาให้ดูก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาได้เลยนะ โทรมาพ่อตั้มได้เลยจ้า เนี่ยค่ะ แม่ลูกตัวเมีย ประมาณ1 เดือนเนาะได้ไหม
ครับเดือน2 เดือนแล้วละแต่มันตัวเล็ก
ละ แต่มันตัวเล็กใช่ไหมมันจะเป็นอ้อแออ้อแออยู่นะมันไม่คล่องเหมือน2 เดือนเนาะ มันไม่คล่องเหมือนเป็นแม่ลูกตัวเมียอายุ2 เดือนนะคะ อายุ2 เดือน
แต่ตำหนินิดนึงคือตามันเสีย
อ๋อทำไมตา
ตาเจ็บตาข้าง
เขาเจ็บเนาะว่าอยู่ ตาเขาเจ็บข้างขวา ข้างขวานะคะ เรามาดูแม่เขา แม่เขานะสูงประมาณ125นะคะ แม่สูงประมาณ125บวกนะคะ ลูกตัวเมียนะคะ แม่ลูกชุดนี้ราคาอยู่ที่26,500นะคะ เป็นราคาร้องนะคะ ต่อรองได้นะคะ ส่งฟรี100 โลนะคะ ลูกตำหนินิดนึง ลูก2 เดือนนะคะตำหนิก็ตรงตานะคะ ตาเขาเจ็บนะ ตาเขาเจ็บ นะคะ ตำหนิเราก็บอกไปตามตำหนินะคะ มีตำหนินิดนึงเนี่ยค่ะก็แม่เขาค่ะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ26,500ราคาลองต่อรองได้จ้า
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเอาปีกล้วยไม่ได้หรือ
นะคะ เรามาดูตัวนี้กันนะคะ เป็นแม่ใหญ่มากนะคะ สูง135นะ เป็นแม่ลูกตัวผู้นะคะ ลูกเขาใหญ่แล้วนะเนี่ย มีท้องว่างเปล่าคะเนี่ย ท้องว่างไหม
สงสัยบ้างละมั้งมันแบบว่าซื้อมา
ซื้อมา <laughs> ซื้อมา
ลูกไว้แล้ว
เนาะก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าลูกโตแล้วนะ เป็นลูกตัวผู้นะ ลูกตัวผู้ เนี่ยค่ะ สูง135แม่ลูกตัวผู้นะคะเรามาดู
แม่ขาย
ดูเนื้อดูหนังเขานะคะ
ลูกเผือกก็ได้ แม่เป็นตัวไหนเนี่ย เนี่ย 35,500
อันนี้ท้องว่างนะคะ
แม่มันน้อยยังเรา
ตัวนี้ลูกผู้นะคะลูกผู้
แม่
นิ่งเชีย อยู่นิ่งเชีย ราคา32,000นะคะ ราคา32,000
บ้านเมียนกันแล้ว
32,000นะคะเป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะตัวนี้มีส่งฟรีให้นะคะส่งฟรีให้
แล้ว
50 กิโลนะคะ
ไงมาแห้ววะ มัน แพ้ผีเขาบอก
50 กิโลเมตรนะคะ32,000นะคะราคาร้องต่อรองได้นะคะทุกคน ใครอยากได้แม่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแม่ใหญ่ๆสูงๆนะ ตัวนี้ราคา32,000นะคะพี่ทูลเบอร์โทรจ้า
09
09
3047
3047
8317
8317พี่ไพฑูรย์นะคะสนใจโทรมาเลยจ้า เรามาดูแม่ลูกผู้อีกชุดหนึ่งนะคะเป็นตัวนี้นะ แม่ลูกนะแม่น่าจะสูงใกล้เคียงกันหรือสูงกว่าคะเนี่ย
น่าจะสูงกว่า
สูงกว่านิดหน่อยเนาะ ดูอาการดูเหมือนเขาจะสูงกว่านิดหน่อย เนี่ยนะ135 136เหรอ เขาขาดน้ำเลี้ยงไปหน่อย103เนี่ย135บวกนะคะเป็นแม่ลูกผู้เนาะ
อืม
แม่ลูกผู้ ไปเลี้ยงขุนๆหน่อยก็จะดูดีควายมันขาดน้ำเลี้ยงนะคะ
ตรงอ่าง
อันนี้ดูเขาเขาดิ เนี่ยค่ะอันนี้ลูกผู้เป็นลูกเขานะคะ ท้องว่างใช่ไหมคะเนี่ย
ท้องว่าง
ท้องว่างท้องว่างนะคะเปิดมาที่เท่าไหร่คะ
ไอ้คู่นี้ร้องไว้4,000ครับ 34,000
34,000นะคะ34,000ราคาร้องต่อรองได้นะคะทุกคน ส่งฟรี50 กิโลเนาะเหมือนกันเนาะส่งฟรี50 กิโล ใครสนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะคะ ก็ลองมาดูตัวนี้นะคะเราได้แม่พันธุ์อย่างสูงเลยนะคะใครมองหาแม่พันธุ์แม่บล็อกที่สูงนะตัวนี้สูง135บวกแล้วตอนนี้135นะคะ เนี่ยสองตัวแม่ลูกผู้หมดเลย ใครสนใจก็โทรมาได้เลยจ้า สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย130บวก ฮะ
มันจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ประมาณนะครับประมาณ 130
ผมเอง175
วัด แต่มันเตี้ยเตี้ยแต่มันอ้วนแต่103อยู่แล้วล่ะ103บวกอยู่แล้ว132ได้ไหม
ใช่โอเค
ฮะ132ไหมคะ
103
สามเท่าไหร่คะ
130
พอดี130ใช่ไหมโอ้130ก็มันก็เตี้ยนิดนึงนะถ้าเป็นพ่อพันธุ์เนาะแต่เขาอ้วน
เตี้ยไปนิดนึง
ประมาณ 130นะคะแต่เขาอ้วนนะ
ธรรมดา
ใครที่ ดูจะเอาไปไว้จะทำเนื้อหรือทำ ตัวนี้130 นะคะ130นะ
ไอ้ตัวนี้
เขาค่อนข้างที่จะอ้วนแต่เตี้ยนิดนึงถ้าเป็นตัวผู้เนาะ
พอตัวนี้มัน
เขี้ยวสี่นะตัวนี้มีเขี้ยวสี่นะ ก็
เที่ยวสี่
130ก็เนี่ยแหละประมาณนี้นะคะ
อันนี้ก็สองเจ้าสอง
แต่ว่ามันสวย
เขาแค่หัว
ควายประมาณ4 ปีนะคะ ควาย4 ปีนะ เนี่ยค่ะ ควาย4 ปีราคาอยู่ที่40,000นะคะ40,000เป็นราคาร้องนะคะ ใครอยากได้ตัวผู้เผือกนะคะ ก็ลองโทรมาต่อรองราคาได้นะคะ40,000ราคาร้องต่อรองได้
5 วัน2 วันกลายเป็นยา
ต่อรองได้ไม่รวมส่งเนาะ
แม่ควายตัวนั้นเฉลี่ยเป็น40,000ประมาณนั้นนะ
มีส่งฟรีประมาณแค่ไหนคะเนี่ยรวมส่ง100 โลนะคะ
ใช่
40,000ราคาร้องต่อรองได้รวมส่ง100 โล100 โลนะคะใครสนใจเผือกผู้ตัวนี้นะคะอายุประมาณ4 ปีนะ สนใจโทรมาได้เลยจ้าเบอร์โทร
089 ครับ
089
567
567
0358
0358ห้อยอะไรคะ
นายฮ้อยเสริมครับ
นายห้อยเสริมนะคะจะโทรมาหานายห้อยเสริมได้เลยนะคะ เรามาดูตะกอหนุ่มกันนะคะกี่ตัวนะคะเนี่ย1 4 5 6 7 6 7นี้มีตัวเมียตัวหนึ่ง6 7นี้ราคามีตัวเมียตัวหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ เป็นตะกอหนุ่มนะคะ เป็นตะกอหนุ่ม7ตัวนะ แต่ว่าตัวที่7เป็นตัวเมียเนาะ3 6 7อ่ะ มีตัวเมียตัวหนึ่งนะคะ7ตัวนี้นะคะ ราคายกเซตเลย ยกเซตเลย13,500เนาะ ราคา13,500นะคะ ยกเซตเลย แต่ถ้าใครยังทุนน้อยอยู่นะคะ ยกไม่ไหวก็แยกเนาะ แยกได้
แต่ถ้ายกหมดนะส่งฟรีให้100 โล
โอ้ยกหมดส่งฟรีให้100 โลนะคะ ถ้ายกไม่หมดก็
ก็ตาม
ตามนั้นนะ ประมาณถ้ายก
ต้องคิดค่าส่ง
ไม่หมดแยกก็ตัวละ14,500นะคะ14,500ถ้าแยกนี่คือส่งฟรีประมาณไหนคะ
แยกมันก็ต้องดูว่ามันเยอะตัวหรือเปล่า
อ๋อ ต้องดูอีกว่าเยอะตัวไหม
ถ้าสี่ตัวใกล้ๆก็ไปส่งให้อยู่
อ๋อ แยกเราต้องมาดูอีกนะคะ ว่าแยกเอาไปกี่ตัว ถ้าประมาณ4ตัวขึ้นไป หรือประมาณ 4 ตัว
ตัวสองตัวนี่มันก็ไม่ค่อย
มันก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าราคามันถูกแล้วก็ไม่ไหวนะคะ ต้องดู ถ้าเอาหมดเลย7ตัวนี่คือส่งฟรี100 โลเลยนะคะ ส่งฟรี100 โล100 โลเลย ตะกอหนุ่มนะ ใครที่หาตะกอหนุ่มไปเลี้ยงอยู่นะคะ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจโทรมาต่อรองได้เลยนะคะ ยกชุดนี้ส่งฟรีให้100 โลนะคะ ถ้าแยกก็ต้องดูก่อนว่าแยกประมาณไหนนะคะ ถ้าซื้อตัวเดียวตัวเดียวก็14,500อ่ะ สนใจโทรมาเลยจ้า เบอร์โทรจ้า
91
091
380
380
4580 4580
4580นะคะ เบอร์น้องเม่นนะคะ เนาะใช่ไหม หรือเบอร์หนูเอง
เบอร์น้อง
เบอร์น้องเม่นเนาะ เอาเบอร์น้องเม่นไป เบอร์น้องเม่นนะคะ ใครสนใจนะคะ เซตนี้นะคะ ตะกอน้อย ตะกอหนุ่มนะคะ โทรมาหาน้องเม่น โทรมาต่อรองได้เลยนะคะ โทรมาต่อรองกับน้องเม่นได้เลยจ้า ค่ะทุกคนวันนี้ก็หญิงน้อยก็พามาดูราคาควายนะคะ ที่ตลาดนาอินนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้หญิงน้อยก็อยู่จนค่ำนะคะ พรุ่งนี้ไม่ได้มา ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้หญิงน้อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ